ที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ยสำรวจเกาะดีกว่า ลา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 เฮ้ยนั่นบ้านใครน่ะลองไปดูดีกว่าแต่ปรับปรุงแค่แป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วนะ ดูก่อน เฮ้ย บ้านใครเฮ้ยไม่เอาเยอะแม่จ๋าช่วยหนูด้วย แม่จ๋าแม่ จ๋า แม่ หนูไม่อยากอยู่กับนี้แล้วแม่ แม่ แม่แม่ แม่ แม่หนูกลัว มันไม่จริงหรอกมั้ง แม่ โอเคนะผมท่านผู้ชมก็ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วนะครับผมตัวอย่างประตูผีสิงนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ โอเคนะผมผมก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะผมหนึ่งบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกสอง สแลบ สาม ตัวนี้ไม่รู้จัก นะครับผม สี่ประตูสองแก๊สนะครับผม spawn monster ของแก๊ส ให้ท่านผู้ชมนะครับผมทำฉากหลังหน้าผมหรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับ ขอทำแค่เป็นแบบการ์ตูนก็พอแล้วนะครับประตูไม่ใช่การ์ตูน นะครับผม มันอย่างหนึ่งวะก็ช่างฮะ อย่างนี้นะครับผมให้ท่านนะผู้ชมนะครับผม ขุดลงไปนะครับผม สี่บล็อก นะครับผมขุดลงไปสี่บล็อกอุ้ยอุ้ยกระตุก กระตุกกระตุกชักกระตุกตุกตุกตุ้ย อย่างนี้นะครับผม แล้วให้ท่านผู้ชมวางแก๊สนะครับผม อย่าเพิ่งไม่ใช่ อะ โอเค แล้วผมจะออกทางไหนแล้วเนี่ย โอเค ออกมาได้แล้วแล้วก็ อุดรูนะผมผมขอแนะนำให้เป็น แบบเอ่อเป็นบล็อกดินนะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมจะเอาเป็นแบบอย่างอื่นก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมขี้เกียจเอาบล็อกดินออกมาไงนะครับผม เฮ้ยออกมา ผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับผมว่าผมสร้างแฟ้มแล้วผม ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกี่ยวกับเกมอัน Undertale นะครับ ท่านผู้ชมสามารถไปดูได้นะครับผมกับรอเก้านะครับผมรอเก้าคือรวมเพลงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมรัชกาลที่เก้านะครับผม ให้วางแผ่น สลับเข้าไปนะครับผมพึ่ง อ่ะ อย่างนี้นะครับผม แล้วให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาข้างหน้าให้ลองเทสดูครับผม เสียงดังไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าผมใช้แอปเสียง ไอแอปนี้ผมจะเน้นแต่การ แต่การเสียงแต่เกมว่าผมส่วนคนพูดไม่ค่อยเน้นนะครับผม แบบนี้ครับผม แม่จ๋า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  แม่จ๋า โอเคนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม บ๊ายบาย